สวัสดีครับพบกันแล้วครับผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์คนโคราชนะครับอ่าพิกัดร้านก็เหมือนเดิม บ้านหนองโรงน้อยตำบลกิษณาครับผมอำเภอสีคิ้วนะครับอ่าวันนี้เดี๋ยวผมมานำเสนอ เอ็กซ์ บี วัน นะครับ ตัวนี้จะเป็นคูโบต้า เอ็กซ์ บี วัน ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับพร้อมโรตารี่ อ่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สามสูบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ อ่าตัวนี้ก็มาดูสภาพโดยรวมกันครับนะเดินมาที่หลัง ตัวนี้โรตารี่เราเป็นขับกลางนะครับ สามารถย่นเองได้นะครับผมนี่ย่นนี่ปั๊บ ถอนน็อตตัวนี้ออกมาตัดปั๊บครับย่นง่ายครับอยู่ได้ผมย่นกับ สองพัน บาท ตัวนี้ฐานล้อกว้างก็อยู่แปด อะไรวะ เก้า เก้าสิบห้าเซนนะครับ ตัวนี้เป็นเพลาสไลด์นะครับขยับแคบขยับกว้างได้แต่ล้อหน้ามันมาตรฐานนะครับ ล้อหน้ามันมาตรฐานแล้วมันจะอยู่ที่แปดสิบแปดเซนนี่แหละครับ ตัวนี้ วัดแล้วลืมครับผมอ่าเดี๋ยวที่นี่เดี๋ยวเรามาดูกันเครื่องยนต์ ครับเหมือนเดิมครับ ทำคลิปกับไอ้คีดื้อครับไอ้ลูกชาย อ่าไม่ต้องเผาหัวนะครับเพราะว่ารอยผมปั่นมาแล้วเปิด เดี๋ยวดูไอกันน้อย ตัวนี้น้ำมันคงน้ำมันเครื่องของเหลวผมยังไม่ได้ถ่ายนะครับ โอ้ย เฮ้ยน้ำมันไม่ได้เติมนาน สภาพแห้งๆนะครับเครื่อง โอ้ย อุ้ยขนาดปั่นตั้งหลายรอบแล้วครับร้อนแล้วเด้อดิครับน้ำยังไม่ยังเปิดฝาหม้อน้ำได้อยู่เลยครับนี่ น้ำนิ่งนะครับ อ่าแห้งๆเลยครับ ของผมเป็นเก่าญี่ปุ่นแท้ไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยครับยางหลังก็ดอกเหลือเยอะครับ ด้านข้างก็มีแตกลายงานนิดหน่อยครับ ล้อหน้ากับเชิงหลายคัน ก็สภาพนี้ใบเดี๋ยวได้ยกดูใบ มาวางดิ ระบบไฮดรอลิกขึ้นลงปกตินะครับไม่ต้องเร่งก็ขึ้น อ่าใบค่อนข้างเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ นี่ อ่านี่ผมปั่นมาก็ค่อนข้างอ่ะเดี๋ยวเรามาปั่นกันให้ดูครับ อ่าตัวนี้ราคาอยู่ที่ ราคาแบบไม่ต้องต่อรองครับให้แบตเตอรี่ใหม่หนึ่งลูกนะครับหกหมื่นแปดพันบาทนะครับผม มาชมรถได้เลยครับผมอำเภอสีคิ้วบ้านวงลงน้อยจังหวัดนครราชสีมา มีไหมน้ำมัน เดี๋ยวค่อยเอามาเติม อ่ะ ปั่นที่ละปั่นไปเลย เครื่องแน่นๆเกียร์ดีๆครับ เกียร์อยู่ด้านข้างนะ ไอตัวนี้เกียร์จะอยู่ด้านข้างนะครับเหมือนกับคูโบต้า บี ยี่สิบเอ็ดบ้านเราครับนี่ ตัวนี้ พี ที โอ จะปั่นได้สองระดับนะครับมีหนึ่งกับสองครับแต่รอบจัดครับ เอาปั่นไปเลย ปั่นยาวไปนู่นเลยนี่แหละยาวลูกๆนี่แหละ ปั่นโลสามเพราะยามันหนาดินมันแน่น โอ้เกียร์สามธรรมดาโลมันใช่โลก็ไหนแล้วเนาะ โลพ่อเข้าโลแล้วโลมันต้องดึงขึ้น เออ เฮ้ยเร็วโพดเร็วโพด <laughs> เร็วโพดแหวะ เร็วโพดแหวะเอาลองใหม่ดิ โอ้แรงดีนะว่าไปเลย มันไปไหว อ่าจับจับครับดูมันไปครับนี่ขนาดดินแน่นนะครับ ดินตรงเนี้ยไม่เคยโดนไถโดนอะไรหญ้าลูกๆครับ อ่าโดนหนักรถอืดควันไม่ออกควันไม่ไหลนะครับ ดูครับดู ตามปกติเราปั่นสักโลสองครับถ้าดินมันแน่นหญ้ามันรกนะครับ นี่ปั่นโล สามไปได้สบายอ่ะเหมือนกับวิ่งเกียร์หนึ่งครับ แม่เว้ยไปดีเลยเว้ยเนาะ เอานะ โอ้ย อันนี้ร้อยผมปั่นแล้วนะครับหญ้ารกๆนะครับ อ่า ทำไมน้องเนตรมาไม่ได้เนี่ย อ่ะอันนี้จะเป็นดินแบบที่ว่าเราทำการเกษตรประจำหรืออาจจะโดนกวนแล้วดินจะฟูครับเดี๋ยวเราปั่นเกียร์หนึ่งธรรมดา ล่างลงเกียร์หนึ่งธรรมดาดิ อ่าพีดีโอให้เกียร์ เลยดูดิไหวไหม เออปั่นได้เฉยครับ อ่าดูครับ แต่ผมไม่แนะนำให้ปั่นนะครับถ้าดินแข็งถ้าเกียร์หนึ่งธรรมดารถมันจะร้อนครับ เราใจเย็นๆปั่นสักโลสองโลสามดีกว่านะครับ อ่านี่จะเกียร์หนึ่งธรรมดาไปได้นะครับ เอาให้หมดเดินนี้เลย ก็สนใจติดต่อมานะครับสีไม่สวยอย่างเดียวครับรถร้านอู่ช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์นะครับผม ส่วนเราจะเน้นเครื่องเกียร์ระบบไฮดรอลิกนะครับ หกหมื่นแปดพันบาทให้แบตเตอรี่ใหม่หนึ่งลูกมาเข็นเอาเองนะครับ เฮ้ยอย่างวะ อ่านี่ครับนี่ปั่นเกียร์หนึ่งธรรมดารอบจัดมากเลยครับ เฮ้ยดินแข็งแล้วดินแข็งแล้ว เอาไปเมื่อดอนนี้เลยไหม อ่านี่ครับ สนใจติดต่อมาได้ครับศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ไอ้ละ ยาลูกเอาโลสาม โลสองโลสองยามันลุกเอาให้มันขาดมุ่นไปเลย นี่นี่ครับ ก็โลสองไม่ช้านะครับ และไม่หนักแรงรถด้วยรถมันจะไม่ร้อนนะครับ ดูเลยครับยาลุก นี่ครับผม นี่หญ้าขาดแล้วนะครับขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ไงครับ อ่าพอดีมันรกครับถ้ามันรก มันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับนี่ อันนี้มันรกมากเลยครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้เดี๋ยว ยาถ้ามันโดนแดดโดนอะไรมันก็ตายครับ เฮ้ยเฮ้ยดินบ้านยีฟูไว้นะ ปั่นนิ่มๆเงียบๆนะครับ สนใจก็เฮ้ย <laughs> โทรสอบถามได้นะครับศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ห้า ศูนย์นะครับ เอาไอ้เมิดนี่นี่ตรงนี้ นี่ลูกๆนี่ โอ้แรงดีวะร้อนขนาดนี้ควันยังไม่ออกไม่ไหลวะ เฮ้ยโลโลโลยามันลุกเดี๋ยวมันไม่ นี่ ดูครับขนาดโดนหนักนะครับไม่มีเสียงโรตารี่นะครับ ไม่มีเสียงรถด้วยมีแต่เสียงเครื่องครับเสียงพีโอก็ไม่มีไม่ดังนะครับ อ่า นี่ครับเห็นฟูๆนี้ขาดหมดแล้วเด้อนี่ นี่ครับ นี่ครับอ่า แต่ส่วนใหญ่ที่เราเน้นก็คือเราไถแล้วนะครับไถแล้วเราจะไปปั่นให้ดินมันละเอียดดินมันแตกนะครับ อ่าแต่หรือใครจะไปปั่นแบบ ปั่นแบบดิบๆนะครับที่ไม่ไถไม่อะไรก็คือเราต้องรอให้หน้าดินเปียกนิดนึงนะครับ แต่ถ้าหญ้าโรคไหลมันก็จะพันด้วยครับ อ่าครับผม ก็ตามนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวครับมีอีกคันหนึ่งนะครับนี่ ล้อเรียบนะครับพร้อมตัวตัดหญ้านะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ นี่ครับ ตัดหญ้าลกๆครับ มันไปกราฟจนถึงนู่นเลย นี่ครับหญ้าลกๆนะครับหญ้าแข็งเอวผมเลยนะครับนี่ อ่านี่ครับ นี่ดูเลยครับนี่ นี่ นี่ ครับถึงดินเลยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นลูกสาวนะครับตัดอยู่ อันนั้นถอยแย่มาเอานี่ไปนี่ก็ได้นี่ อ่าตัวนี้จะเป็นตัวตัดหญ้ามือสองนะครับอ่ารถพร้อมตัวตัดหญ้านี่ลูกสาวครับ ก็ราคาจะอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันบาทนะครับตัวนี้ พร้อมตัวตัดหญ้าขนาดหนึ่งเมตรนะครับ เป็นของมือสองแต่ใช้งานดีครับ มีใบเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ วางเลย อีก และ เฮ้ยเอาไปตัดในร่องน้อย เออถึงพื้นเลยนะเนี่ย แล้วก็ปั่นตอนปีนี้มันเอาไม่ทัน นี่นี่ครับ ทำไมอ่ะ เอายกขาหน่อยนึงล็อกเพียงไม่ตรงกดลง เออ อ่าเร่ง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  เร่งมาแล้วอย่ามันลุก นี่ไงครับผม จะเป็นมือสองแต่ทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับศูนย์แปดสองแปดเจ็ดสี่เจ็ดสองห้าศูนย์นะครับ นี่เลยครับยาลุกๆนะครับดู โอเคนะครับ